สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมา ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณย้ายราศีแล้วนะคะ แยกทางกับดาวมฤตยูอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว โคจรย้ายจากภพสัชชะภพของสังคม ภพของการติดต่อในเรื่องของการงานการประสานงานต่างๆ เข้าไปอยู่ในภพพันธุภพที่ว่าด้วยเรื่องของผู้ใหญ่ภพที่ว่าด้วยเรื่องของครอบครัวภพที่ว่าด้วยเรื่องของความมั่นคงและอสังหาริมทรัพย์ สมบัติพัสถานของคุณนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นทั้งดาวประจำตัวของคุณ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะ เป็นเจ้าเรือนการงานของคุณด้วยนะคะ โคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุ ก็หมายความว่าคุณจะมีโชคในเรื่องของการงาน จากผู้ใหญ่ จากเจ้านาย จากญาติสนิทมิตรสหาย คนที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกัน ให้ความนับถือกัน มีความสนิทชิดเชื้อกันเป็นอย่างดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงาน มีโอกาสที่จะได้ชิมลางการงานใหม่ๆ หรือได้รับมอบหมายงานจากผู้ใหญ่เจ้านาย จากเรื่องของการที่องค์กรอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกฎเกณฑ์กฎระเบียบก็ได้นะคะ ทำให้คุณได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย ได้รับมอบหมายงานใหม่ โครงการใหม่ ได้รับมอบหมายความรับผิดชอบใหม่เข้ามานะคะ หรือเป็นเรื่องของ ผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้ มีเหตุจำเป็นบางประการที่คุณจะต้องดูแลใส่ใจ ครอบครัวมากขึ้น ดูแลใส่ใจผู้ใหญ่ในบ้านมากขึ้น ทำให้คุณจะต้องมองหาเรื่องของโอกาสใหม่ๆ ในหน้าที่การงานเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าโคจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุเนี่ย มันจะเป็นช่วงเดียวกับที่ดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะโคจรมาทับลัคนาของคุณนะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณก็จริง เขานำโชคลาภมาให้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นดาวของภาระหน้าที่ เป็นดาวของการที่จะต้องมีความรับผิดชอบเพิ่มเติม มีเรื่องที่จะต้องดูแล มีเรื่องที่จะต้องจัดการ ต้องให้ความใส่ใจ ให้ความสนใจเพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นช่วงที่ดาวพฤหัสเขาย้ายราศีมาเนี่ย เขามาให้โชค แต่มันจะเป็นโชคในลักษณะที่คุณมีความเป็นเดอะแบกของปีนี้อยู่ด้วย ผู้ใหญ่เจ้านายให้โชค แต่มันก็มาพร้อมกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะได้มีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่มันก็จะมาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆ มาพร้อมกับโอกาสในหน้าที่การงานใหม่ๆ มีความรับผิดชอบเพิ่มเติมเข้ามานะคะ มีเรื่องที่จะต้องดูแลเพิ่มมากขึ้น อาจจะได้เลื่อนขั้นขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่ง ได้ดูแลลูกน้อง หลายคนเพิ่มมากขึ้น ได้ดูแลหน่วยงานที่มันมีความสำคัญต่อองค์กรเพิ่มมากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นกันนะคะ ซึ่งในช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าโคจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุเนี่ย มันก็จะมีโอกาสดีหลายเรื่องในเรื่องของการงานเลยนะคะ ทั้งจากการที่ผู้ใหญ่เขาผลักดัน มอบหมายงานอะไรมาให้คุณทำเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็จากการที่ตัวคุณเองสามารถที่จะผลักดันหน้าที่การงาน มีงานมีโครงการมีไอเดียอะไร สามารถที่จะนำเสนอผู้ใหญ่ สามารถที่จะเจรจาข้อตกลงต่างๆ กับลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญา ให้มันมีความสำเร็จให้มันตอบโจทย์สถานการณ์ในปัจจุบันของคุณได้มากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่สามารถหาความก้าวหน้า สร้างเงินสร้างชื่อเสียงสร้างกำไรสร้างความโดดเด่นที่ดีเข้ามาให้กับตัวเองได้นะคะ เพียงแต่ลักษณะของการงานเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อย ต้องเดินหน้าลุยด้วยตัวเองมากสักหน่อยนะคะ แล้วก็มีโอกาสด้วยเหมือนกันที่เจ้านายเขาจะให้การผลักดันมาก แต่เขาให้มาเป็นแนวทาง ให้มาเป็นโอกาส ส่วนที่เหลือคุณต้องไปด้นสดเอาเอง ส่วนที่เหลือคุณต้องไปคิดเอง วางแผนเอง ต้องไปดำเนินงานเองทั้งหมด ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ แต่มันก็จะมีข้อดีในเรื่องของการงานอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าโคจรอยู่ในภพพันธุเนี่ย มันเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสได้อะไรมาแบบฟลุกๆด้วยเหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้งาน ได้เงิน ได้กำไร โอกาสดีๆในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร โอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามา จะเป็นจากญาติมิตร คนสนิท คนคุ้นเคย หรือเพื่อนฝูง คนที่เคยทำงานด้วยกันมาก่อน ก็มีโอกาสที่จะได้มาจากทางนั้นด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสดีในเรื่องของการงานจากต่างถิ่น ต่างแดน ต่างประเทศ ติดต่อการงานกับคนต่างชาติต่างภาษา ก็จะมีเกณฑ์ดี มีโอกาสที่จะทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยเหมือนกันนะคะ และแน่นอนว่าดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุ ก็จะมีโชคเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ จะมีโชคในเรื่องของบ้านที่ดินที่อยู่อาศัย มีโชคในเรื่องของรถ ถ้าคุณกำลังมองหาอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ที่ถูกใจเข้ามานะคะ แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร มีโอกาสที่จะได้ลาภชิ้นใหญ่จากในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เข้ามาด้วยนะคะ จะเป็นในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนให้เช่าก็ได้นะคะ หรือเป็นเรื่องของ การที่จะเอาทรัพย์สมบัติ เอาทรัพย์สินที่มีอยู่ อสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ มาทำเงินทำกำไรอีกทอดหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการปล่อยเช่าปล่อยขาย หรือเอามาตกแต่งต่อเติม ปรับปรุงซ่อมแซมใหม่ แล้วเป็นออฟฟิศเป็นร้านค้าหรืออะไรก็ได้ที่มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของธุรกิจของคุณนะคะ หรือเป็นเรื่องของอาชีพเสริมของคุณก็ได้ ก็สามารถที่จะทำให้มันงอกเงยงอกงามขึ้นมาได้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการที่อาจจะมีเรื่องของการตกแต่งต่อเติม ปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย ให้มันมีความสุข มีความสบายใจ อยู่แล้วสบายมากขึ้นก็ได้นะคะ อยู่แล้วมีความสะดวกมากขึ้นก็ได้นะคะ มีการเปลี่ยนเครื่องมือเครื่องใช้ที่มันอาจจะเก่าไปแล้ว ตกรุ่นไปแล้ว ใช้ไม่ค่อยดีแล้ว ซื้อหาของใหม่เข้ามาแทนที่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นอยู่เหมือนกัน หรือเป็นเรื่องของการซ่อมแซมของใช้ที่มีอยู่แต่เดิม ของรักของหวงที่มีอยู่แต่เดิมก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่ง เพราะว่าการที่มีดาวเสาร์โคจรมา ทับลัคนาเนี่ย มันก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีภาระหน้าที่มีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ เขามาให้โชคก็จริง แต่มันก็เป็นลักษณะที่คุณจะต้องแบกเรื่องของภาระหน้าที่อาจจะต้องมีการดูแลครอบครัวเพิ่มมากขึ้น มีเรื่องของการดูแลผู้ใหญ่ในบ้าน เป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของความเป็นอยู่ ให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สุขสบายมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะ หรือเป็นเรื่องของครอบครัวของคุณเอง เป็นเรื่องของลูก เป็นเรื่องของคนในครอบครัวที่จะต้องดูแลใส่ใจเขาเพิ่มมากขึ้น ในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของการศึกษาก็ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินถึงแม้ว่าเกณฑ์รับทรัพย์จะดีขึ้นนะคะ มีความปลอดโปร่งมากขึ้น แต่ก็ยังต้องเซฟตัวเองอยู่นะคะ ยังคงประมาทไม่ได้ เน้นเรื่องของความคุ้มค่าเป็นหลักนะคะ ทำอะไรก็เน้นเรื่องของความเสี่ยงไว้ก่อน อะไรที่มันดูแล้วสุ่มเสี่ยงจนเกินไป ก็เลี่ยงไปก่อนจะดีกว่า เน้นอะไรที่มันมีความชัวร์ อะไรที่มันตอบโจทย์ เรื่องของปัจจุบันนี้ของคุณไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ นอกจากนี้ก็ระวังเรื่องของการสื่อสารสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งประเนี่ยอาจจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร หรือในเรื่องของงานเอกสารกับคนใกล้ชิด กับคนที่ต้องทำงานด้วยกันทุกวันก็ได้เช่นกันนะคะ หรือเป็นเรื่องของเอกสารที่มันเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวของคุณก็ได้ ช่วงนี้ก็ดูแลกันละเอียดสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ใจเรื่องของการสื่อสารสักหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงที่อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งพูดจาแล้วเข้าใจกันไปคนละทางกับคนใกล้ชิดกับคนที่บ้านก็ได้เช่นกันนะคะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ